الله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็มาดูกันต่อในการอธิบาย หรือการอธิบายหนังสือชัรฮุลมาซาอิลญาฮิลียะห์ อธิบายมาซาอิลญาฮิลียะห์ของมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ รอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาถึง อีกหนึ่งคุณลักษณะของญาฮิลียะห์ก็คือการปฏิเสธ ปฏิเสธ ใน พระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแอบอ้างว่ามันเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งอื่นใดเลยนอกจากเป็นแค่คำพูดของมวลมนุษย์ มวลมนุษย์ทั่วไปเท่านั้น นี่คือหนึ่งในคุณลักษณะของญาฮิลียะห์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คัดค้านพวกเขา ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คัดค้านพวกเขา ก็คือการแอบอ้าง ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ทรงประทานอัลกุรอานมาแก่ท่านนบีมุฮัมมัดแต่ถ้าว่ามันเป็นคำพูดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่งขึ้นมาเอง กอลูฮุฟิลกุรอานอินนะฮาซาอิลลากอลุลบะชร กอลูฮุฟิลกุรอานอินนะฮาซาอิลลากอลุลบะชรอันนี้คือคำพูดของพวกเขา ที่กล่าวถึงอัลกุรอานว่าแท้จริง สิ่งนี้เนี่ยก็คืออัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากเป็นแค่คำพูดของมวลมนุษย์เท่านั้น อัคบารัลลอฮุอัซซะวะญัลลบิอันนะกุรอานะฮุวะกะลามุทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้แจกแจงเอาไว้ว่า แท้จริงอัลกุรอานเนี่ยเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ เป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ กะมากอละตะอาลายูรีดูนะอัยยุบัดดิรูกะลามัลลอฮ์เหมือนกับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอะไร คนพวกนี้เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันคุณลักษณะในการพูดของพระองค์ และทรงบอกว่ากุรอานเนี่ยเป็นคำพูดของพระองค์ وكما قال جل جلاله إن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله และก็เช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยัน ถึงเรื่องนี้เนี่ยในอีกคำดำรัสหนึ่งของพระองค์ที่บอกว่าถ้าหากคนหนึ่งคนใดจากบรรดาผู้ตั้งภาคีเนี่ยต้องการที่จะอยู่ใต้การปกครองใต้การดูแลของพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าก็จงให้การดูแลเขา เพื่อเขาจะได้รับฟังพระดำรัสของอัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอาน ก็คืออัลกุรอาน فزعم المشركون أن القرآن ليس من كلام الله إنما هو من كلام البشر แต่ถ้าว่าบรรดาผู้ตั้งภาคีเนี่ยก็คือบรรดามุชริกีนเนี่ย ในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ต่างบอกว่าแท้จริงมันไม่ใช่เป็นคำพูดของอัลลอฮ์แต่มันคือคำพูดที่ท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยแต่งขึ้นมาเองหรือไปรับมาจากคนอื่น วะซะกะรอซุบฮานะฮูอันนะอันฮุมอันนะบะฎัมมินฮุมกอล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าว ถึงบางส่วนของพวกเขาที่พวกเขาพยายามกล่าวอ้างว่าอินฮาซาอิลลากอลุลบะชร อันนี้ก็คือคำพูดของวะลิดอิบนุมุกีเราะห์ เนี่ยคือคำพูดของวะลิดอิบนุมุกีเราะห์ ที่กล่าวว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นคำพูดของมนุษย์ เพราะว่าคนนี้เนี่ยก็คือวะลีดอิบนุมุฆีเราะห์เนี่ย เมื่อเขาได้ยินอัลกุรอานเขาก็บอกว่าไม่ใช่คำพูดของอัลลอฮ์ และการที่เขาบอกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะการที่เขาปฏิเสธ แต่เขาเนี่ยยอมจำนนแล้วแต่ไม่สามารถที่จะหาคำตอบอื่นได้ ก็เลยต้องการที่จะ ตำหนิรากฐานเดิมของศาสนาเนี่ยก็คืออัลกุรอาน ด้วยกับการแอบอ้างว่า มันเนี่ยเป็นคำพูดของท่านนบี มันเนี่ยเป็นคำพูดของท่านนบีก็คือ ในตอนนั้นเนี่ยในสมัยของญาฮิลียะห์เนี่ย รวมตัวกัน แล้วก็ อุตบะห์อิบนุรอบีอะห์วะลีดอิบนุมุฆีเราะห์แต่หลักๆเนี่ยก็คืออุตบะห์ที่ที่ ที่แบบ อัลกุรอานเนี่ยพูดถึงที่อัลกุรอานเนี่ยพูดถึงว่าเขาเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าจะเอายังไงในการที่จะบอกถึงอัลกุรอานเนี่ยที่ประทานมายังท่านนบีมูฮัมมัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็เลยพยายามที่จะหาคำตอบ พยายามที่จะหาคำตอบตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นเซฮ์ อุตบะห์ก็บอกว่าไม่ฉันเนี่ยรู้จักเซฮ์ดี อีกคนหนึ่งบอกเป็นชาเอรไม่ฉันเนี่ยรู้จักเชร์และรู้จักถึง รูปแบบของการพูดถึงเชร์ทั้งหมดแต่นี่ไม่ใช่ บอกว่าอย่างนั้นเขาเป็นกูฮานก็คือคนที่หลอกลวงผู้หลอกลวงผู้คนเนี่ยด้วยกับการใช้กะฮานะก็คือการทำเลขกล หรือการทำนายทายฝัน อุตบะห์ก็บอกว่าไม่ ก็เลยไม่มีทางอื่นแล้วในการที่จะตำหนิ ไม่มีทางอื่นแล้วในการที่จะตำหนินอกจากจะบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นคำพูดของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีเนี่ยคิดขึ้นมาเอง แล้วก็บางส่วนจากมุชริกีนเนี่ยก็บอกว่าอะไรแท้จริงอัลกุรอานเนี่ยเป็นคำพูดของอาอาจิมก็คือคำพูดของคนอื่นที่ไม่ใช่อาหรับ ที่ท่านนบีเนี่ยไปรับใหม่ทีหนึ่ง ไปรับใหม่ทีหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยก็ปฏิเสธได้โดยพื้นฐานเลย ท่านนบีแทบไม่เจอ คนที่ไม่ใช่อาหรับเลย การเดินทางของท่านเนี่ยไปเนี่ยยังไม่ทันถึงถูกไล่กลับ เดินทางไปกับ อบีตอลิบ ไปยังไม่ทันถึงเนี่ยถูกไล่กลับ เพราะอะไรเพราะว่ารอฮิบเนี่ยเห็นรอฮิบก็คือนักบวชของชาวนัสรอนีเห็นและเห็นถึงสัญลักษณ์และร่องรอยถึงการเป็นนบีของท่านนบีมูฮัมมัด และบอกว่าปล่อยอย่าปล่อยคนนี้เนี่ยไปถึงเมืองชามถ้าไปถึงเนี่ยเดี๋ยวยะฮูดเนี่ยฆ่าแน่นอนรีบพากลับไป ดังนั้นเนี่ยท่านนบีแทบไม่ได้เจอกับ ชนชาติอื่นเลยนอกจากชนชาติอาหรับ ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยบอกว่าอะไรวะลากอดนะอะละมุอันนะฮุมยะกูลขอไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เข้าถึงได้เล่าถึงคำพูดของพวกเขาโดยบอกว่าวะลากอดนะอะละมุอันนะฮุมยะกูลูนะอินนะมายุอัลลิมุฮูบะชัร และเราเนี่ยรับรู้ดีถึงสิ่งที่พวกเขาเนี่ยพูดกัน ว่ามนุษย์เนี่ย สอนคำพูดนี้เนี่ยแก่ท่านนบีมูฮัมมัด ลิซานุลลซีนะยุลฮิดูนะฟิอิลัยฮิอะญะมีวะฮาซาลิซานุนอาระบียุมุบีน ซึ่งคนที่สอนเนี่ยพวกเขาเนี่ยใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอาหรับ แต่นี่อัลกุรอานคือภาษาอาหรับที่ชัดเจน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบโต้ ฟะรัดดัลลอฮุอัซซะวะญัลละอะลัยฮิมชุบฮะตะฮุม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ปฏิเสธและก็ตอบโต้ ชุบฮะ ชุบฮะของพวกเขา และก็ท้าทายพวกเขาด้วยให้พวกเขาเนี่ยนำมาให้เหมือนกับที่อัลกุรอานเนี่ยนำมา ถ้าไม่ได้เอามาแค่สิบซูเราะห์พอถ้าไม่ได้เอาแค่ซูเราะห์เดียวพอ และพวกเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ถึงแม้ว่าจะแค่อายะเดียวก็ไม่สามารถทำได้ และถึงแม้ว่าพวกเขาจะรวมทั้งมนุษย์และก็ยินเนี่ยเพื่อที่จะให้เอามาเหมือนกับที่อัลกุรอานนำมาเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะกระทำได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่ากุลละอินิจตามะอะติลอินซุวัลญินนุอะลาอัยยะตูบิมิสลิฮาซัลกุรอาน ลายะตูนะบิมิสลิฮิวะลากานะบะดุฮุมลิบะดิซะฮีรอ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าถ้าหากพวกเขาเนี่ย รวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือยินเนี่ยเพื่อที่จะนำมาให้เหมือนกับอัลกุรอาน พวกเขาก็จะไม่สามารถนำมาได้ ถึงแม้ว่าบางส่วนจากบางส่วนของพวกเขาเนี่ยจะสนับสนุนหรือช่วยเหลือกันก็ตาม ไอ้วะลากานะบะดุฮุมยันซุรุบะฎันอะลัลอิตยานิบิมิสลิฮาซัลกุรอานก็คือถึงแม้ว่าบางส่วนของพวกเขาเนี่ย จะช่วยเหลือกันจะชักจูงกันแต่ก็ไม่มีไม่มีทางที่จะทำทำได้ วะฮะดะษะฟีฮาซิฮิลอุมมะติมันนะฟะอันนัลกุรอานกะลามุลลอฮ์กะมาอินดัลญะฮ์มียะวัลมุอ์ตะซิละฮ์แล้วก็เช่นเดียวกันในอุมมะนี้เนี่ยก็มีคนที่ปฏิเสธ ปฏิเสธว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ เหมือนกับที่ยะฮ์มียะห์และก็มุอ์ตะซิละห์เนี่ยกล่าว หรือบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงร่างทรงสร้างคำกล่าวของอัลลอฮ์เนี่ยไว้ที่ต้นไม้ เหมือนกับที่ได้ทำกับท่านนบีมูซา คือไม่บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสนทนากับท่านนบีมูซา แต่บอกว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างคำดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยไว้ที่ต้นไม้และหลังจากนั้นเนี่ยให้ต้นไม้เนี่ยเป็นคนพูดกับท่านนบีมูซาอันนี้ก็คือสิ่งที่อาชัยเราะห์เนี่ยบอก ปฏิเสธคุณลักษณะในการพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมินฮุมกอลาอินนัลลอฮะคอละกะฮูมินฆอยริอัยยะตะกัลลัมบิและบางส่วนเนี่ยก็บอกว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้พูด ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเชค อับดุลมุฮซินบอกว่ากุลลุซาลิกะมินอัจริตอนิฟีอัศลิอิสลามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่พวกเขาพยายามที่จะแอบอ้างพยายามที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทำลายเพื่อที่จะ กล่าวร้ายต่อรากฐานของศาสนาอิสลามเพราะรากฐานของศาสนาอิสลามเนี่ยก็คืออะไรอัลกุรอาน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารากฐานของศาสนาอิสลามเนี่ยถูกต่อถูกถูกทำลายแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยการทำลายมุสลิมเนี่ยก็เป็นเรื่องง่าย ดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เขาต้องการที่จะทำลายก็คือให้มีให้คนเนี่ยมีความสงสัย ตั้งแง่ ในพระดำรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับที่ ชาวมุสตัชริกีน หรือชาวบรรณาเออเขาเรียกอะไรนะ พวกที่ เข้าไปศึกษาภาษาอาหรับไม่ใช่เพื่อที่จะ เพื่อที่จะศึกษาศาสนาแต่เพื่อที่จะทำลายศาสนา คนพวกนี้เนี่ยก็เข้ามาในทำนองนี้เหมือนกัน และสิ่งแรกเลยที่เขาพยายามที่จะตั้งแง่ก็คืออะไร ตั้งแง่ในเรื่องของหะดีษ เพราะมันคือรากฐานของศาสนา ตั้งแง่ในเรื่องของอัลกุรอานว่าเป็นไปได้ยังไงอัลกุรอานเนี่ยจะถูกรวมตัวขึ้นหรือว่ารวมกันเนี่ยหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วคือตั้งแง่ขึ้นมาหมดเลย เพื่อที่จะให้รากฐานของศาสนาอิสลามเนี่ยถูก ถูกบ่อนทำลาย ตั้งแง่ในเรื่องของหะดีษเป็นไปได้ยังไงอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยเขารับอิสลามแค่สองปีแต่หะดีษเกือบจะทั้งหมด หรือส่วนใหญ่ของรายงานของการรายงานหะดีษเนี่ย ดันไปอยู่ที่คนคนนี้เป็นไปได้ยังไง เนี่ยคือสิ่งที่ บรรดามุสตัชริกีน หรือบรรดาคนที่ต้องการที่จะทำลายอิสลามเนี่ยพยายามที่จะทำ ลากินนะฮุมอัจซุอันยะอายะอานุฟีมาวะกออูฟี แต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยก็ กระทำมันไม่ได้ ไม่มีความสามารถพอในการที่จะตำหนิอัลกุรอาน ไม่มีความสามารถพอดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นเหนือมุสลิมทุกคนในการที่จะต้องเชื่อว่าอะไรเชื่อว่าอัลกุรอานเป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือความเชื่อของอัลลอฮฺซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์อัลกุรอานุกะลามุลลอฮ์มินฮุบะดะวะอิลัยฮิยะอูดอันนี้คือความเชื่อของอัลลอฮฺซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ อัลกุรอานพระดำรัสของอัลลอฮ์ มาจากพระองค์และมันจะกลับไปยังพระองค์ อันนี้คือความเชื่อของอัลลอฮฺซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ อัสซานียวัลคอมซูนอัลกอดะฟีฮิกมะติลลาฮิตะอาลา มัสอะละห์ที่ห้าสิบสอง อัลกอดฮูอัลกอดฮูแปลว่าอะไรแปลว่าตำหนิ แปลว่าตำหนิ หรือแปลว่า สร้างความเสียหายอัลกอดฮูตำหนิหรือว่าสร้างความเสียหาย ฟีฮิกมะติลลาฮิตะอาลาในวิทยาปัญญาหรือความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮาซามินอามาลวะคิซอลิลกุฟฟาร์ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในการกระทำและก็คุณลักษณะของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา อันนี้คือหนึ่งในการกระทำและก็คุณลักษณะของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา วะมานะฮาซิฮิลมัสอะละฮ์และก็ความหมายของมัสอะละฮ์นี้เนี่ยก็คืออะไร ยะกูลูนะอินนัลลอฮะยัฟอะลุลากินบิลาฮิกมะ ความหมายของมัสอะละฮ์นี้เนี่ย หรือประเด็นนี้เนี่ยก็คือการที่พวกเขาเนี่ยกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสร้าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกระทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง ประสงค์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโดย ไม่ได้เกิดขึ้นบนวิทยาปัญญา ฮิกมะห์คืออะไรเราต้องเข้าใจคำว่าฮิกมะห์ก่อน ฮิกมะห์ก็คือวะดุอุชัยอูฟีมาวาดิ การวางทุกสิ่งไว้ในกรอบของมัน อันนี้เนี่ยคือฮิกมะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างชั้นฟ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ดีถึงฮิกมะห์ของมันอัลลอฮฺสร้างแผ่นดินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ดีถึงฮิกมะห์ของมันก็คือวิทยาปัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรอบคอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันบ่ง ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกระทำสิ่งนั้นขึ้นมา อันนี้เนี่ยคือฮิกมะห์ อันนี้เนี่ยคือฮิกมะห์แต่ คนพวกนี้เนี่ย บรรดามุสตัชริกีนหรือว่าขอไปบรรดามุชริกีนเนี่ยปฏิเสธ ปฏิเสธและบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างจริงแต่อัลลอฮฺสร้างโดยไม่มีฮิกมะฮ์ อัลลอฮฺสร้างจริงแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้าง โดยไม่มีฮิกมะฮ์ก็คือไม่ได้มีวิทยาปัญญาในเรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ มีเป้าไม่ได้มี เขาเรียกไม่ได้มีความต้องการ เออ ไม่ได้มีความต้องการ หรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างโดยโดยโดยไร้ซึ่งความต้องการใดๆ สร้างโดยไม่มีเหตุผลอ่าสร้างโดยไม่มีเหตุผลพูดง่ายๆอันนี้เนี่ยคือหนึ่งในคำพูดของ ของมุชริกีน วะกอดยุดคิลุลมุตตะกินนารุญะฮันนัม และก็เป็นไปได้อันนี้เสริมเติมจากสิ่งที่พวกเขาพูดนะ บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกระทำโดยไม่มีเหตุผล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกระทำ โดย มีแต่ความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะมีแต่ประสงค์ของอัลลอฮฺอย่างเดียว โดยไม่มีวิทยาปัญญาไม่มีฮิกมะฮ์อยู่ในนั้น และเป็นไปได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาคนที่ ยำเกรงเนี่ยเข้านรกยะฮันนัม แล้วก็เอาคนที่เป็นกาเฟรเนี่ยเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรเพราะคนพวกนี้เนี่ยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นบนพระประสงค์ของอัลลอฮฺ โดยไม่มีฮิกมะห์ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งอันนี้มันค้าน มันค้าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตอบโต้ กลุ่มชนต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยบอกว่าวะมาคอลักนัสสมาอะวัลอัรฎอวะมาบัยนะฮุมาบาติลายะนีบิลาฮิกมะฮ์ วะมาคอลักนัสสมาอะวัลอัรฎอและเราไม่ได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินวะมาบัยนะฮุมาและสิ่งที่อยู่ระหว่างมันเนี่ยบาติลาโดยปราศจาก โดยโดยโดยเท็จก็คือมันมีเหตุผล มันมีวิทยาปัญญามันมีฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ ยะนีบิลาฮิกมะห์หมายถึงอะไร หมายถึงบาติลาตรงนี้เนี่ยก็คือโดยไม่มีฮิกมะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยไม่มีฮิกมะห์ ذلك أي الزعم بأن خلقهم بأن خلقهم باطلا ذلك ذلك เช่นนั้นก็คือ การที่พวกเขาเนี่ยแอบอ้าง และกล่าวอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย โดยไม่มีฮิกมะห์เนี่ย ซอนนุลลซีนะกะฟะรูคือการคิดเฉกเช่นบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา การคิด เฉกเช่นบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาหมายถึงการแอบอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์สร้างนรกสร้างมนุษย์สร้างยินสร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยไม่มีฮิกมะห์เนี่ยอันนี้เนี่ยคือความคิดของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีฮิกมะห์แก่ทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะว่า ฮะกีม ทรงมีคุณลักษณะว่า ฮะกีม ก็คือ ผู้ที่ทรงมีฮิกมะห์เนี่ยที่สมบูรณ์แบบที่สุด เป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้าง โดยที่มันไม่มีฮิกมะห์ โดยที่มันไม่มีฮิกมะห์ วะอับตัลลอฮุซะมะฮุมอิดคาลุลฟุจูรุญันนาติวะอิดคาลุศอลิฮีนญะฮีมฟะกาละอัมนะญะอัลุลลซีนะอามานุวะอะมิลุศศอลิฮาติกัลมุฟซิดีนะฟิลอัรฎ์ อัมนะญะอัลุลมุตตะกีนะกัลฟุจญาร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ปฏิเสธ แล้วก็ทำลายคำกล่าวอ้างของพวกเขาเนี่ยที่พวกเขาบอกว่าอะไรบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาคนชั่วเนี่ยเข้าสวรรค์ และเอาคนดีเนี่ยเข้านรก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตอบโต้โดยบอกว่าอัมนะญะอัลุลลซีนะอามานุวะอะมิลุศศอลิฮาติกัลมุฟซิดีนะฟิลอัรฎ์ จะให้เราเนี่ยเอาบรรดาคนที่ศรัทธาและกระทำความดีเนี่ยเสมือนกับคนที่สร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินกันนั้นหรือ อัมนะญะอัลุลมุตตะกีนะกัลฟุจญาร หรือจะให้เรา เอาคนที่เป็นคนที่ยำเกรงเนี่ยเสมือนคนที่เป็นคนที่ชั่วช้ากันนั้นหรือ มันค้าน มันค้านกับวิทยาปัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์ให้แก่บรรดาผู้ยำเกรง สร้างนรกเนี่ยให้แก่บรรดาผู้ ฝ่าฝืน อันนี้เนี่ยคือฮิกมะห์อันนี้เนี่ยคือฮิกมะห์ فقال سبحانه أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบ กล่าวอีกว่าหรือ คนพวกนี้เนี่ยคิดว่า บรรดาคนที่ทำความชั่วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้พวกเขาเนี่ยเสมือนกับคนที่ศรัทธาและกระทำความดี เหมือนกันในการมีชีวิตของพวกเขาและการเสียชีวิตของพวกเขากะนั้นหรือ อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามที่เป็นการปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทิ้งท้ายโดยบอกว่าซาอามายะกุมูนมันช่างชั่วช้ายิ่งในสิ่งที่พวกเขาตัดสิน หรือพวกเขาเนี่ยกล่าวกัน หรือพวกเขาเนี่ยกล่าวกัน ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยคือคุณลักษณะของญาฮิลียะห์และอุมมะห์นี้เนี่ยก็ก็กระทำเช่นเดียวกัน จากหนึ่งในจากจากจากบางส่วนของอุมมะห์นี้เนี่ยปฏิเสธปฏิเสธฮิกมะห์ของอัลลอฮ์ ปฏิเสธฮิกมะห์ของอัลลอฮ์ปฏิเสธวิทยาปัญญาของอัลลอฮ์ ในการกระทำของพระองค์ โดยกล่าวว่าอะไรแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกระทำจริงแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำโดยไม่มีฮิกมะห์ อัลลอฮ์สั่งใช้ให้ทำการละหมาดแต่ไม่มีฮิกมะห์ในเรื่องนั้น มัน ค้าน มันค้านอันนี้เนี่ยเป็นคำพูดของมุอ์ตะซิละห์แล้วก็เป็นคำพูดของอาชัยรอบางส่วนด้วย เชคซอเลห์ ฟาวซานเนี่ย ได้อธิบายไว้ในประเด็นนี้เนี่ยก็คือในมัสอะละห์นี้เนี่ยมัสอะละห์เดียวกันเนี่ย แล้วก็ยก คำพูดของอาชัยรอ ซึ่งหนึ่งในคำพูดของอาชัยรอเนี่ยก็คือ ยังฟูนันฮิกมะฟีอัฟอาลิลลาฮิซุบฮาฟันอาชัยรอยังฟูนันฮิกมะฟีอัฟอาลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลายะกูลูนอัลลอฮุลายัฟอะลุลิฮิกมะวะอินนายัฟอะลุลิลมะชีอะติลมุจัรดะฟะกัต เนี่ยคือคำพูดที่เชคซอเลห์ อัลฟาวซานเนี่ยยกขึ้นมาก็คืออาชัยรอเนี่ย จะปฏิเสธฮิกมะห์ ในการกระทำของอัลลอฮ์ ในอัฟอานของอัลลอฮ์ปฏิเสธ ปฏิเสธ และบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย กระทำโดยปราศจากฮิกมะห์ใดๆทั้งสิ้น กระทำอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กำหนดแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำโดยไม่มีฮิกมะห์ โดยไม่มีฮิกมะห์แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำโดยประสงค์อย่างเดียวคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้แค่ประสงค์อย่างเดียว ซึ่งคำกล่าวนี้เนี่ย เขาต้องการจะบอกว่าอะไร ลีอันนันฮิกมะห์มะนาฮะอินนะฮูยัฟอินนะฮูยะมะลุลิฆอรอดเพราะว่าความหมายของฮิกมะห์เนี่ย การวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในสถานที่ที่เหมาะสมของมันเนี่ยคืออะไร ความหมายของมันก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีเป้าประสงค์ และคนพวกนี้เนี่ยปฏิเสธการมีเป้าประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิเสธการมีเป้าประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา لأن الحكمة تؤثر عليه فيكون خلقه من أجل هذه الإلة والله جل وعلا يفعل ما يشاء بمجرد مشيئة وإرادة فقط لا لحكمة فينفعون في أفعال الله وفي شرع تنزيها لله بزعمهم ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับการที่พวกเขาเนี่ยกระทำในเรื่องอื่นๆพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะ ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบริสุทธิ์ก็คือตันซีฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจาก สิ่งที่มันเป็นข้อบกพร่อง อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาแอบอ้างขึ้นมาเองว่ามันเป็นข้อบกพร่องทั้งทั้งที่อันนี้เนี่ยคือวิทยาปัญญาคือความสมบูรณ์แบบ คือความสมบูรณ์แบบ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีเป้าประสงค์ในการสร้างของอัลลอฮฺ การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสาเหตุมีเหตุผลในการสร้างของอัลลอฮฺ อันนี้เนี่ยมันคือเหมาะกับ คุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมาะกับความสมบูรณ์แบบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่คนพวกนี้เนี่ยไม่ แต่คนพวกนี้เนี่ยกลับบอกว่าไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้แสดงให้เห็นถึง ความ สมบูรณ์แบบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้อง ต้องปฏิเสธจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นการยกเกียรติอัลลอฮฺอันนี้คือคำแอบอ้างของพวกเขา โดยบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำโดยปราศจากเหตุผล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำโดยปราศจากเป้าหมายใดๆทั้งสิ้น และก็ปฏิเสธฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำของพระองค์ และก็ในการบัญญัติของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เนี่ยคนพวกนี้เนี่ยจึงบอกว่าอะไรเป็นไปได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะสั่งใช้ ให้ทำกุฟร ให้ทำในเรื่องที่เป็นมาอาซีและก็เป็นไปได้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะสั่งห้าม ในการเชื่อฟัง ในการดำรงไว้ซึ่งการละหมาดเนื่องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำโดยโดยที่พระองค์ทรงประสงค์ก็คือปฏิเสธฮิกมะห์ของอัลลอฮฺ เราเนี่ยจะกล่าวว่าอะไรเชคซอเลห์ อัลฟาวซานบอกต่อเราเนี่ยจะกล่าวว่าใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำตามแต่พระประสงค์ของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยปราศจากฮิกมะห์เป็นอันขาด คือเราเชื่อในมาชีอะห์ แต่มาชีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสอดคล้องกับวิทยาปัญญาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอ สอดคล้องกับวิทยาปัญญาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยคือความหลงผิดของมุอ์ตะซิละห์และก็อาชัยเราะห์ ซึ่งในอุมมะห์นี้ และในอุมมะห์นี้เนี่ยก็มีบรรดาผู้ปฏิเสธฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการกระทำของพระองค์และบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยปราศจากเหตุผล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ทำการละหมาดโดยปราศจากเหตุผล ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยคือคำพูดของมุอ์ตะซิละห์ พวกเขากล่าวว่าอะไร อัลลอฮ์สร้างสวรรค์นรก โดยไม่มีฮิกมะห์ใดๆทั้งสิ้น สร้าง โดยไม่มีฮิกมะห์ใดๆทั้งสิ้นมีแค่พระประสงค์อย่างเดียว ฟะกอติฮุวะยาซุบิลลาห์ฟีซิฟะติฮิกมะติลลาฮิอัซซะวะญัลละ คนพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำการ ตำหนิ วะนิยาซุบิลลาห์ในคุณลักษณะ ของการมีฮิกมะห์วิทยาปัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความรอบคอบความสมบูรณ์แบบความรอบรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัคบาระซุบฮานะฮูบิอันนะฮูลายัฟอะลุชัยอันอิลลาลิฮิกมะห์ แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยปราศจากฮิกมะห์ ทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำเนี่ยมันมีฮิกมะห์เสมอ กามากอละตะอาลาอินนัลลอฮะอาซีซุนฮะกีมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอาซีซทรงยิ่งใหญ่ ทรงเกรียงไกรฮะกีม วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในสถานที่ของมัน อินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีรและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอาลีม รอบรู้คอบีร รอบรู้อย่างละเอียดยิบย่อย ซึ่งคิบเราะห์เนี่ยคอบีรเนี่ย มันมีคุณลักษณะที่ มีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยยิ่งกว่าฮิกมะห์ด้วยซ้ำไป ยิ่งกว่าฮิกมะห์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยจึงไม่เป็นการบังควรเลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยปราศจากฮิกมะห์ วัตตะคซัลมุชริกูนะฮาซิฮิชชุบฮะลิชิรกิฮิมฟะกาละอันฮุมซุบฮานะซะยะกูลุลลซีนะอัชรกูลอชาอัลลอฮุมาอัชรักนา ดังนั้นเนี่ยมุชริกีนเนี่ยบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา จึงใช้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นชุบฮะ เป็นชุบฮะ ในการที่พวกเขาเนี่ยตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วกล่าว ว่าซะยะกูลุลลซีนะอัชรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าและบรรดาผู้ตั้งภาคีพวกเขาจะกล่าวว่าเราชาอัลลอฮฺหากอัลลอฮฺประสงค์มาอัชรักนาเราคงไม่ ชีริกต่อพระองค์ก็คือใช้เรื่องนี้เนี่ยเป็นข้ออ้าง ใช้เรื่องนี้เนี่ยเป็นข้ออ้างก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากระทำ โดยมีแค่ความต้องการเท่านั้น ไม่ได้มีเป้าประสงค์ ลากินอัลลอฮฺอัซซะวะญัลละฮุวัลลซีชาอะลาลิฮิกมะติน เนี่ยคือคำพูดของพวกเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์โดยไม่มี ไม่มีไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยจึงกระทำในเรื่องที่เป็นมะซียะห์ และบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย กำหนดให้เรากระทำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประสงค์ให้เรากระทำโดยที่พระองค์ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวถึงพวกเขาว่าอะไรวะกอลัลลซีนะอัชรกุลาชาอัลลอฮุมาอัชรัก มาอัชมา มาอะบัดนามินดูนิฮิมินชัยนะฮนุวะลาอาบาอุนะวะลาฮะรอมนามินดูนิฮิมินชัยกอลัลลอฮุกะซาลิกะฟะอะลัลลซีนะมินกับลิฮิม เนี่ยคือคำกล่าวของบรรดามุชริกีน ก็คือเวลาที่พวกเขาปฏิเสธบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยพอเวลาที่พวกเขาเนี่ยศรัทธาสิ่งอื่นเนี่ยก็บอกว่าแท้จริงสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ เราและบรรพบุรุษของเรา ได้ดำเนินตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ วะลาฮะรอมนามินดูนิฮิมินชัย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกว่ากะซาลิกะฟะอะลัลลซีนะมินกับลิฮิมคำกล่าวอ้างนี้เนี่ยคือคำกล่าวอ้างเดียวกันกับบรรดา ผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเจ้า อ้างเช่นนี้เหมือนกัน ฟะฮาซิฮิคอสละตุนวัลอียาซุบิลลาห์ซะมีมะตุน นี่คือคุณลักษณะที่มัน น่ารังเกียจ เป็นคุณลักษณะที่น่ารังเกียจ คุณลักษณะที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้ามแต่ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น มีแค่มาชีอะห์อย่างเดียว มีแค่มาชีอะห์อย่างเดียวซึ่งอันนี้มันค้านกับเป้าประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ค้านกับความรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ ปฏิเสธในเรื่องนี้และบอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดุนอันนั้นเนี่ยคือเป้าประสงค์สูงสุด เราไม่ได้สร้างมนุษย์และจินมาเพื่อใดนอกจากเพื่อเคารพภักดี เนี่ยลี เพื่อลีเพื่อ เพื่อแสดงว่ามันมี มันมีเป้าประสงค์อยู่เพื่อเคารพภักดี เพื่อเคารพภักดี อันนี้เนี่ยคือเป้าประสงค์ของการสรรสร้าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรสร้าง มนุษย์เนี่ยขึ้นมา แล้วก็สรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเอื้ออำนวยมนุษย์เนี่ย เพื่อเคารพภักดีอันนี้เนี่ยคือเป้าประสงค์ แล้วก็คือฮิกมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สองมัสอะละห์ก่อน อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว ค่อยมาต่อกันในสัปดาห์หน้า ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบมัจลิสไว้เพียงเท่านี้ศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์